สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนทำขนมปังฮอทดอกมินิแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้เนื้อขนมปังก็จะมีความนุ่มแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังฮอทดอกมินิสูตรนี้ก็คือจะทำง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ อันนี้เราก็จะฉีกให้ดูนะคะ ตัวเนื้อขนมปังและตัวฮอทดอกก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำขนมปังสูตรนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเริ่มต้นด้วยเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ ห้า กรัมค่ะ ตัวที่เป็นยีสต์หวานค่ะ และก็จะตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนหนึ่งฟอง ใครไม่มีเบอร์สองจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามก็ได้ตามชอบได้เลยค่ะ ต่อลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยแป้งขนมปังค่ะแป้งขนมปัง สิบห้า ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ และก็จะตามด้วยน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ ห้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดเครื่องนวดขนมปังนะคะ นวดแป้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ สำหรับใครไม่มีเครื่องนวดแบบของเราก็ใช้มือนะคะ ในการนวดให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนดีก่อนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ครบเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเราค่อยใส่เนยสดลงไป สี่ ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบ กรัมค่ะ และก็ทำการเปิดเครื่องนวดแป้งต่ออีกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ใครไม่มีเครื่องนวดของเหมือนของเราก็นวดมือได้เลยนะคะ เราก็จะนวดจนกว่าเขาจะสามารถขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆได้ค่ะ อันนี้เราก็จะนวดไปจนครบเวลา ยี่สิบ นาทีได้เลยค่ะ นี่นะคะ ขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำตัวขนมปังนะคะ ไปแบ่งได้เลยค่ะ ขนมปังนะคะ เราก็จะแบ่งประมาณ สิบสอง ก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งเราก็จะชั่งน้ำหนักประมาณ สามสิบแปด กรัมค่ะ คลึงเป็นก้อนกลมๆง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคลึงให้ดูง่ายๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะทำได้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนนะคะ หลังจากเราแบ่งขนมปังได้ สิบสอง ก้อนแล้ว เราก็จะมาขึ้นรูปได้เลยค่ะ เตรียมฮอทดอกนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จำนวน ยี่สิบสี่ ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะรีดเป็นทรงยาวแบบนี้ค่ะ พอรีดเป็นทรงยาวแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งได้เลยค่ะ ตัวขนมปังหนึ่งก้อนนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งก็จะใส่ตัวฮอทดอกได้หนึ่ง สองชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้แบ่งครึ่งนะคะ ก็ค่อยค่อยม้วนไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงปลายนะคะ ก็พยายามทำให้เขาเรียบๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้สองก้อนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะรีดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พยายามแบ่งให้เขาเท่ากันแบบตัดแบ่งครึ่งแบบนี้เลยค่ะ ก็จะใส่ฮอทดอกไปสองชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็ตรงไปปลายจะเก็บปลายนะคะ ก็จะทำให้เขาบางๆนิดนึงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนไปแบบนี้ ตัวนี้จะขึ้นรูปง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีนะคะ ฮอทดอกที่เราใช้ขึ้นรูปก็ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ก็จะพักแป้งไว้เลยค่ะ จนรอจนครบเวลา ห้าสิบ นาทีได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลา ห้าสิบ นาทีนะคะ เขาก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เราก็จะทาด้วยนมข้นจืดค่ะ ใครไม่มีนมข้นจืดจะเป็นนมสดก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วๆ ก่อนที่นำเข้าอบนะคะ การทาของเราจะทำให้ตัวเนื้อขนมปังเขามีความเงาและก็ไม่แห้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ สิบห้า นาทีค่ะ รอจนครบเวลาได้เลยค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ นี่ค่ะ ตัวขนมปังที่อบมาก็จะมีความเงาแบบนี้เลยค่ะ และก็ทาด้วยนมข้นจืดอีกรอบนึงค่ะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของตัวขนมปังและก็หน้าเงาค่ะ บางคนก็จะอาจจะใช้เป็นเนยละลายทาก็ได้นะคะ ตัวขนมปังก็จะได้เนียนเงาขึ้นค่ะ อันนี้เราจะค่อยๆทาไปเรื่อยๆจนครบหมดทุกชิ้นได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมปังมินิฮอทดอกของเราทำง่ายๆค่ะ และก็สะดวกในการกินนะคะ กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะคะ